สวัสดีค่ะ ช่อง Ladda ชีวิตในต่างแดนค่ะ
สวัสดีค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ ทุกคนคงสบายดีนะคะ ส่วนพี่ลัดดาก็เหมือนเดิมค่ะ ชีวิตต่างแดน สุขทุกข์ ลุ่มๆ ดอนๆ บ้าง ก็คือเป็นกฎแห่งของชีวิต ตอนนี้สุขภาพก็ไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยสบายค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ โอกาสหน้าจะมาเล่าเรื่องชีวิตที่อยู่ในต่างแดนให้ฟังค่ะ ยังไงแล้วก็ยังคิดถึงเพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ ขอขอบคุณแพลตฟอร์มของ YouTube ที่ให้พี่ลัดดาได้มาอยู่ตรงนี้ ได้พบปะเพื่อนฝูง ได้พบปะเพื่อนๆ พี่น้องอยู่บนแพลตฟอร์ม YouTube ที่มีน้ำใจดีงดงามทุกคนทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปังๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ